ขึ้นเมืองก็เฮ็ดจังซี่ก็ได้นี่นี่เห็นไหม
โอ
นี่
้
ค่ะ ค่ะมันนี่ปลายหนามของเขานี่จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้แหละค่ะ
เช็คคุณทันทีจนกว่าคุณจะได้แกะชิมเนื้อทุเรียนอ่อนคุณไม่พอใจเรารับเคลมเราใส่ใจลูกค้า
นี่เนาะ โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้นะครับช่องนิตอิน ชาแนล นะครับสิพาพี่พาน้องไปหยังเนาะครับตามผมมาไปนำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับเจ้าของเพิ่นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่งมาเจอกันนี่ล่ะปกติเราอยู่ตลาดนัดเนาะครับ
ค่ะอันนี้ จ้าอันนี้เพิ่งตัดมางามๆภูเต็มภูสวย
โอ้โหนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องงามแห้งตัวนี้กิโล
180ค่ะ
180ซื้อ
เพราะว่าภูมันเต็ม ภูงามเต็มทุกภูของหน้าของหน้า
อ๋อ นี่นะครับ180งามแห้งครับนี่สงสัยงามคือเจ้าของเนาะครับ
จ้า <laughs>
เจ้าของเรางามเรา
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่เบิ่งจังไดมันจังสิแก่เฮ็ดจังไดไอ้ พวกข้อทุเรียนเขาซื้อไปนี่จังสิบ่ผิดหวังนั่นให้วิธีการสังเกตนั่นบอกแน่
เมืองง่ายๆกับจับเมืองมันกับสากตัวขัวมันนะค่ะ
แนวใด
นี่แล้วนี่ขัวมันสีสากสากจังซี่ นี่มันก็บวมเป่งจังซี่คือมันแก่ค่ะ ค่ะ มันนี่ปลายหนามของเขานี่จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้แหละค่ะ
นี่เนาะครับเบิ่งปลายหนามเนาะครับ
จ้า ปลายหนาม ร่องมันเนี่ย ก็จะปีออกอย่างนี้แหละค่ะคือมันแก่ ปีออก
อ๋อ
ปลายหนามก็จะเป็นสีน้ำตาลบกเขียว
นี่นะครับก็จังที่ได้ทุเรียนมีคุณภาพจังสิแซ่บเนาะครับ
ค่ะ
สมคำซาลือว่าทุเรียนภูเขาไฟของดีเมืองศรีสะเกษเฮาเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แผงนี่อยู่หมองนะหนามาทวีค่ะ ตรงข้ามศรีสะเกษ กิจเจริญชัยขายอะไรมอเตอร์ไซค์นี่
ครับผม
ค่ะ
ซื้อจังไหนเจ้าของนั่น
เจ้าของ
เคยได้เห็นกันหากบ่ฮู้ซื้อเนาะครับ
<laughs>
ในนิ้วเนาะครับ
นายนิว
เนาะครับติดต่อได้ยังไงครับ
ติดต่อมาเลยครับ เบอร์ 0826730710 ครับ
สุด ครับผม เนาะครับ
ทุเรียนคุณภาพ
เนาะครับเพิ่นสิคัดทุเรียนออกมาขายนี่เนาะครับทุเรียนคุณภาพเนาะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจอยากอุดหนุนเนาะครับก็ให้เขามา
ค่ะ นี่แหละน้องงาม ซื้อไปทำไมหลายวันแล้วไม่สุก
นะ
5 วันก็แล้ว6 วันก็แล้ว7 วันก็แล้วยังไม่สุก
ครับ
อย่าเราคือเราต้องให้มันอยู่ในความร้อนอุณหภูมิปกติเนี่ยอย่าไปอยู่ในห้องแอร์อย่าไปอยู่เย็น
อ๋อนะครับอุณหภูมิที่เก็บเนาะครับต้องอยู่ในอุณหภูมิธรรมดาเนาะครับบ่แม่นเย็นๆเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ ธรรมดาเนี่ย
จังสิได้ทุเรียนคุณภาพ
แล้วก็ให้มันสุกเร็วก็ บ่มคือบ่มหมกม่วงเนี่ย เอากระสอบเอาหยังกุ้ม
อ๋อ ครับผม
นะคะพ่อถ้าไม่ป้ายยาจะแบบสุกทีละภูจากภูหนึ่งไปถึง5 ภู
อ๋
มันจะสุกไล่ๆกันไป
จะสุกไปทีละภู
อ
แต่ถ้าเราป้าย
แต่ถ้าเราป้ายมันจะสุกพร้อมกัน
พร้อมกัน
อ๋อนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นความรู้นะครับให้ฟังไว้นะครับว่า
ทุกคู่ ค่ะ
แนวไหนจังสิได้ทุเรียนดีนะครับให้เขาป้ายหรือว่าให้เขาป้ายนะครับ ขัดบ่ป้าย
ช้า
มันสิสุกเทื่อละผู้เทื่อละผู้นะครับพ่อแม่พี่น้องแกะกินเทื่อละอันเทื่อละอันเอานะครับ
แล้วก็เจ็ดมือพุ่น
<laughs> นี่เนาะครับมีการแกะออกมาแล้วก็มีเนาะครับ นี่ มือนี่เพิ่นก็สิให้ตะกล้องไปกินอีกเนาะครับ นี่เพิ่นสิยกให้หมดแผงนี่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะครับตาสั่งนี่ก็ต้องให้ สังเกตนะครับ นี่มีการผ่านมีการตรวจอย่างดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ขายทุเรียนนี่นะครับที่มีคนมาตรวจสอบมีหน่วยงานมาตรวจสอบหน่วยงาน
นี่ ที่ดีเพิ่นมาตรวจสอบนี่
นี่นะครับ ที่เขาตรวจสอบแล้วนะครับ เขาจะมีป้ายมีหยังห้อยไว้ให้เบิ่งนะครับบ่แม่นขายไปเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องให้สบายใจได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่อีก แผงหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง สิพามาเบิ่งนะครับ เขากำลังซื้อกำลังขายกันพอดีเลยครับ
ครับดูได้ครับ
นี่นะครับ กิโลเท่าไหร่ล้านนี่นั่น
นี่170ครับ
เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง170นะครับอยู่หน้าโลตัสนี่เนาะครับ
ครับ
โอเค 3 โล 6มาเอามาเบิ่งนะครับ นี่พอดีมีคนซื้อพอดีเขาก็ได้เบิ่งของเขาแล้วครับ
เห็นเนื้อไหม
นะ
ไม่ต้องแกะออกจากเปลือกหรอก
ลูก
เฉย
กรีดเฉยๆเหรอครับ อ๋อกรีดเฉยๆก็ได้ครับ
ครับ อยู่นี่กิโลเท่าไหร่เนี่ย
หลายราคาเลยค่ะ
หลายราคา
170 180 190
อ๋อนะครับพ่อแม่พี่น้องมี160 170 180 190แล้วแต่สิต่อรองกันได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ค่ะ ค่ะพรีเมียมค่ะ สวยดูเลย
นี่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะทางโลตัสนะคะ
หน้าห้างโลตัสนะครับผม
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรเลยครับ
082
082
54 082 518 4868 ค่ะ
ครับผม
เรารับประกันเนื้อเลยนะคะติดตามลูกค้าด้วย
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง มาหาเล่าได้นะครับโทรมาติดต่อก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง
เรารับเคลมเรามีเบอร์โทร มี add ไลน์เราติดตามลูกค้า 3 วันทาน เราจะเช็คคุณทันทีจนกว่าคุณจะได้แกะชิมเนื้อทุเรียนอ่อนคุณไม่พอใจเรารับเคลมเราใส่ใจลูกค้าค่ะ
โอเคนะค้รับ
ได ขอบคุณค่ะ
ผู้ใดได้ยินก็คือสิสบายใจกันทั่วประเทศเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ
เพราะว่า ตามนิสัยของ แม่ค้าแล้วก็อยากได้ของดีให้พี่ให้น้องได้กินได้ประทับใจแหละเนาะครับจังสิได้มาจังหวัดเฮาเนาะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับทุเรียนภูเขาไฟที่ขึ้นชื่อแผงหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่เขากำลังซื้ออยู่พอดีเลยครับ
ใช่ ค่ะ แมนค่ะแมน จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
นี่นะครับ ราคาน่าสิคือติดป้ายไว้นะครับ
2 โล
170 140นะครับ
กินได้ไหมคะ
เป็นไงแม่ค้าขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
นะครับปอกไปน้ำคุยไปน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับเข้ามาอาศัยเบิ้งเนื้อน้ำเขานะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ มันต้องแก่อย่างนี้นะครับ ถึงจะอร่อยนะครับ โอ้โหนะครับ เนื้อนะครับ
ถูกวางค่ะ
สุดยอดสุดยอด จากไหนครับเนี่ยมาซื้อเนี่ย
ทานคุณหารค่ะ
จากไหนนะ
คุณหารค่ะ
คุณหา
ขุนหาร
จ้ะ
อ้าว ของขุนหารกับบักหลายหนึ่งเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวเราก็อุดหนุนหลายที่ไงคะ
โอ้
อุดหนุนหลายหม่อง
เนาะครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องถ้าขุนหารกับมาเนาะครับผมนะครับเขาลงมาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ หมดแล้วค่ะ นี่มันจะเน่าสิ อันนี้ถ้าเน่าไม่ให้นะคะจะกรีดให้ดูเลย ค่ะ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนเบิ่งก็จะได้สบายใจนะครับ จากไสครับป๋า
ฮะ
จากไสครับ
จากเบญจลักษ์
2 โล
โอ้จากเบญจลักษ์เนาะครับศรีสะเกษคือกันบ่นี่
ใกล้นี่ละ ศรีเกษคือกัน
นี่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องก็ลั่นตีได้ขนาดศรีสะเกษก็ยังซื้อเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่แกะไว้ก็มีเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เคยกินอยู่บ่ป๋า
เคยกิน
เป็นจังไดครับ รสชาติ
โอ้รสชาติมันก็อร่อย
<laughs> แตกต่างกว่าไอ้ทุเรียนทั้งอื่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อนะครับ นี่ก็การันตีได้นะครับญาติพี่น้องอำเภอข้างเคียงกับมาซื้อดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เราสิเอาแบบแกะไปแล้วนะครับ
ครับ
เราจังบ่อยากไปแกะ
กินได้เลย
<laughs> เดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็สิการันตีถึงความอร่อยได้เนาะครับ เพราะว่า คนบ้าน อำเภอติดกันนี่ก็ยังมาซื้ออยู่นี่นะครับผู้หนึ่งอยู่ขุนหาญผู้หนึ่งอยู่ เบญจลักษ์ ครับ
ครับเจริญครับครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
มือนี่นะครับสิพาพี่พาน้องมาสอบถามเรานะครับ เกี่ยวกับการเลือกทุเรียนนะครับ เลือกแนวใดนะครับ จังสิได้ทุเรียนแซ่บ
ครับ
และก็ สมกับ ราคาสมกับคุณภาพว่าทุเรียนภูเขาไฟ ศรีสะเกษเฮา ว่าดีแนวใดเลือกแนวใดจังสิได้ของดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
มาเฮามาเบิ่งนะครับ วิธีการเลือก แนวใดจังสิได้ทุเรียนแก่ แนวไหนก็ครับ
นี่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  ปิงมันลาว
โอ้
เนี่ยเห็นไหมปิงลาวเนี่ย
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
มันปูดปูดออกมานี่ ขัว มันจะรัดเขาเพราะว่ามันรัด
โอ
นี่ขั้วลาวเนี่ยแสดงว่าเริ่มสิสุกแล้ว
ครับผม นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องตามมาเบิ่งน้ำกัน มาชมนะครับ
แล้ว ครับ แล้ว
ว่าแนวใด
เนี่ยฮะ ขัว สิเป็นสักๆเนี่ยที่นี่ไส้เลยแหละนี่ แต่เป็นมืนๆเป็นอ่อนๆอันนั้นยังแก่บ่ทันได้ที แต่ถ้ามันสักๆเนี่ย
อ๋อ
นี่ละ จะได้ทุเรียนแก่ แล้วร่องเนี่ยร่องก็จะเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเห็นไหม ร่องระหว่างพลูเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาล
โอ้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องนะเบิ่งสิแตกต่างกันอยู่ครับนะ
ครับเนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ยเป็นร่องสีน้ำตาล
นี่นะครับ คือทุเรียนแก่ทุเรียนมีคุณภาพแล้วนะครับพร้อมที่จะกิน
ครับผม แก่จัดแหละ
แก่จัดนะครับ
ตัวนี้ก็สิมีแผนที่ให้เมืองเลยนี่ ตามร่องน้ำเนี่ยก็สิมีขึ้นเป็นแผนที่นี่ตาตีๆนะ คล้ายๆตาบักเขียบตา บักน้อยนาเฮานี่แหละ
ครับผม
เนี่ย วิธีเมืองแล้วน้ำนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาล นะ
วิธีการสังเกตนะครับ
นี่น้ำนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเข้มแข็งด้วยนี่ นี่ปลายน้ำนี่สีแข็ง
ครับผม
ปลายน้ำนี่แข็งแล้วเป็นสีน้ำตาล นี่แหละครับ วิธีสังเกตว่าทุเรียนแก่บ่แก่
นะครับ คันเลือกเป็นเฮาก็สิได้กินทุเรียนมีความอร็ดอร่อยนะครับสมคำเล่าลือนะครับ
ครับ ครับ บ่เสียดายเงินนะ
เออ
แม่นราคา
ปกติเราสิอยู่แผงเนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ
เอาออกไปแล้ว
อยากสิฝากถึงท่านผู้ชมคอทุเรียน ที่อยากได้ทุเรียนดี ทุเรียนมีคุณภาพ ซื้อแล้วบ่เสียดายเงินนั่นครับ
ก็นี่แหละครับ จับขึ้นเบิ่งก็เฮ็ดจังซี่ก็ได้นี่ นี่เห็นไหม
อ๋อ
คันแม่นทุเรียนแก่มันสิเฮ็ดจังซี่ได้
อ๋อครับ
เฮ็ดง่ายๆ เช็คง่ายๆเลย
ครับผม
เป็นทุเรียนอ่อนมันก็สิข้อพับลงมาเลย
<laughs>
มันเฮ็ดขึ้นจังซี่บ่ได้
โอ้ เนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง
เนี่ย
นี่วิธีการทดสอบเนาะครับ มื้อนี้เฮามาได้ความรู้จากลุงเล่านะครับ
ถ้าเฮาเฮ็ดสองสามอย่างตามที่บอกเนี่ย รับประกันเลยว่าได้กินทุเรียนแก่จัดแซ่บแน่นอน
ครับผม ปกติเราก็สิขายอยู่หน้าโลตัสเนาะครับ
โลตัส หน้าโลตัส
ครับผม แล้วคันผู้ใดสนใจอยากซื้อ อยากติดต่อ ติดต่อได้จังไดครับ
ติดต่อกับเบอร์ 085
085
739
739
2897
2897 นะครับ
พิกัดก็อยู่หน้าโลตัสนั่นแหละครับ
ครับผม
ร้านแรก ร้านแรกแหกหมานก่อนหมู่เลย
ครับผม ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ลุงจริงๆ เนาะครับ ซื่อเล่าเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ